มีใครถามอะไรไหม กลับไปอ่านปฏิสัมภิทาญาณสี่หน่อยดิ อ่านใหม่ทีละข้อ
ข้อหนึ่งนะครับ อัตถปฏิสัมภิทา ปัญญาแตกฉานในอัตถะ ปรีชาเห็นแจ้งในความหมายในหัวข้อธรรม ทั้งที่กว้างขวางและย่นย่อ ทั้งยังสามารถแยกแยะ อธิบายขยายออกไปโดยพิสดาร เพื่อให้ผู้ฟังได้เข้าใจถึงเหตุและผลอย่างกระจ่างชัด ข้อที่สอง ธรรมะปฏิสัมภิทา ปัญญาแตกฉานในธรรม ปรีชาแจ่มแจ้งในหลักของข้อธรรมต่างๆ อย่างลุ่มลึกพิสดาร สามารถนำมาปฏิบัติในชีวิตประจำวันได้อย่างสอดคล้องกลมกลืน กับวิถีโลกและวิถีธรรม โดยไม่ขัดแย้งกัน ทั้งยังแสดงหลักธรรมอันลุ่มลึกนั้นให้เข้าใจง่าย ปฏิบัติตามได้ผลจริง สำหรับผู้สนใจปฏิบัติ ข้อสาม นิรุตติปฏิสัมภิทา ปัญญาแตกฉานในภาษาต่างๆที่ใช้สื่อความ ทั้งของคนและสัตว์ ปรีชาแจ้งชัดในรากศัพท์ หรือถ้อยคำที่บัญญัติขึ้น รวมทั้งเข้าใจใช้คำพูดและถ้อยคำที่รวบรัดชัดเจน ให้ผู้อื่นเข้าใจและเห็นตามได้ ข้อสี่ครับ ปฏิภาณปฏิสัมภิทา ปัญญาแตกฉานในความเห็นปัญหา แก้ปัญหา ปรีชาแจ้งชัดในการชี้แจง ตอบโต้ ให้เท่าทันต่อสถานการณ์ โดยฉับพลันด้วยไหวพริบ สามารถคาดการณ์ล่วงหน้าโดยแม่นยำ และมองเหตุการณ์ต่างๆ ได้อย่างเข้าใจแจ่มชัด ทะลุปรุโปร่ง
หลวงปู่แล้วทั้งทั้งทั้งสี่ทั้งสี่ชนิดนี่มันจะทำให้มันจะมีปัญญาให้เห็นเหตุของทุกทั้งหมดเลยไหมฮะทั้งสี่ชนิด
ที่กูเอามาถามเนี่ยไม่ใช่อยากจะมาอวดตัวเองแต่กูอยากจะมาชี้ให้เห็นว่า พระวัดกูอ่ะ เป็นไปผ่านน้ำรั่วเนี่ย ยังไม่เห็นปัญหาเลย น้ำท่อแตกพุ่งปรี๊ดพุ่งปรี๊ดเนี่ย แล้วถามว่าเห็นมากี่วันถามว่าเห็นมาหลายวัน เห็นมาหลายวันแล้วไม่แก้ปัญหา
อืม
แล้วมันไม่ได้แตกรูเดียวเลยนะแตกหลายรูด้วยแต่ไม่แก้ปัญหา ถามว่าเพราะอะไรสถานการณ์มันเกิดอย่างนี้ เพราะไม่ใส่ใจ อยากจะมีปฏิสัมภิทาญาณสี่ก็ต้องเริ่มจากการใส่ใจ
อืม
อืม
ไม่ได้ใส่ใจไงเราไม่ได้ใส่ใจไม่ใส่ใจอย่างเดียวใช่ไหมไม่ใช่ ไม่ใส่ใจแล้วก็ต้องเอื้ออาทร เหมือนกับเมื่อกี้ไม่เย็นนี้ถ้ากูเดินไปแล้วเห็นปลาปลาปลากูทำมองไม่เห็นหรือเห็นก็ไม่ใส่ใจ พรุ่งนี้เช้าปลาตายหมด
อืม พรุ่งนี้ลอยทั้งตัว
เออ นี่ไงใส่ใจแล้วก็เอื้ออาทรเมตตาต่อมัน เห็นว่าเออมันไม่ไหวแล้วมันออกอุตส่าห์โผล่ขึ้นมาร้องขอความช่วยเหลือ ใส่ใจเอื้ออาทรมีเมตตา นั่นแหละคือที่มาของปฏิสัมภิทาญาณสี่ เห็นปัญหาแล้วไม่หนีปัญหา คนสมัยนี้ไม่มี ใส่ใจเอื้ออาทรมีเมตตาเห็นปัญหาแล้วไม่หนีปัญหา
พี่ออน
ปู่ครับแล้วปฏิสัมภิทาเนี่ยมันจะติดมาตอนที่หลังจากที่ท่านบรรลุเป็นพระอรหันต์ก่อนเหรอฮะเราค่อยได้ได้รับสิ่งนี้มาทีหลังเหรอฮะ
ไม่จำเป็น ทุก
อืม
สมบัติของคุณสมบัติของพระโพธิสัตว์ทุกองค์ต้องมี
อืมครับ
อืม
เป็นคุณสมบัติพิเศษเฉพาะ ถ้าเป็นพระโพธิสัตว์ต้องมีแต่ถ้าเป็นปุถุชนต้องเป็นอรหันต์